ประกาศิตราชามังกร บทที่ 5046 นี่ไม่ใช่บ้านของคุณ ผู้อาวุโสธงคุณไม่สามารถทำลายแนวประตูหินนี้ได้ไหม เทียนฉีถามผู้อาวุโสถง อย่าใจร้อนนะการจัดรูปแบบนี้ค่อนข้างแปลกและต้องใช้เวลา พี่ตงกล่าว เทียนซีไม่กล้าพูดอะไรอีกต่อไปและได้เพียงรออย่างเงียบๆ เฉินผิงพบว่าผู้อาวุโสถงรู้สึกสนุกสนานมาก ผ่านไปนานมากแล้วแต่เขาก็ยังคงผัดวันประกันพรุ่ง หากเป็นเฉินผิงเองเขาคงทำลายการจัดรูปแบบไปแล้ว อย่างไรก็ตามยังไม่ถึงเวลาที่เฉินผิงจะดำเนินการ ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่รอ ผู้อาวุโสธงจ้องไปที่แสงบนประตูหินเป็นเวลานาน จากนั้นแสงสีแดงก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา และเขากดมันลงบนประตูหินอย่างช้าๆ และรูนบนประตูหินก็ปล่อยแสงสีแดงออกมาเช่นกัน ไม่นานนักรูนก็รวมตัวกันและพร้อมกับเสียงสั่นสะเทือน ประตูหินก็เปิดออกช้าๆ เมื่อเห็นประตูหินเปิดออกเทียนฉีก็ยิ้มและกล่าวว่า ผู้อาวุโสถงช่างน่าทึ่งจริงๆไม่มีการจัดทัพใดที่จะหยุดคุณได้ แต่ในขณะที่การจัดทัพถูกเปิดออก พร้อมกับการสั่นสะเทือนของความว่างเปล่า ผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีขาวและมีผมยาวคลุมไหล่ปรากฏตัวขึ้น และด้านหลังผู้หญิงคนนั้นคือชายชรา3คนสวมชุดคลุมสีดำ เมื่อเทียนฉีเห็นคนเหล่านี้ปรากฏตัว คิ้วของเขาก็ขมวดเข้าหากัน ท่าทีของผู้อาวุโสธงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยความน่าเกลียด และเขาเยาะเย้ย ฉันไม่คาดคิดว่าคนจากพระราชวังชูราจะเล่นตลกให้ตั๊กแตนจับจักจั่นในขณะที่นกขมิ้นอยู่ข้างหลัง เราเพิ่งมาถึงและเห็นคุณเปิดประตูหิน เราแค่โชคดีเท่านั้น ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวยิ้มจางๆ จากนั้นจึงนำผู้คนเข้าไปในประตูหิน อย่าเข้าไป เทียนซีหยุดเขาทันที อะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นของศาลาเทียนหยวนของคุณเหรอ หญิงในชุดคลุมสีขาวถาม แต่เราเป็นคนเปิดประตูหินนี้ เทียนซีกล่าว แล้วไงถ้าคุณเปิดมันฉันจะเข้าไปก็ได้ถ้าฉันต้องการ ที่นี่ไม่ใช่บ้านของคุณ ทำไมคุณซึ่งเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายหรือผู้หญิงจึงไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นล่ะ หญิงในชุดคลุมสีขาวผงาดถอยอย่างเย็นชา ใบหน้าของเทียนฉีเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความโกรธ แต่ผู้ชายฆาตกรคนนี้ไม่กล้าที่จะลงมือทำร้ายผู้หญิง เมื่อเห็นเช่นนี้ผู้อาวุโสถงจึงดึงเทียนซีและขอให้เขาออกไป ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวนำผู้คนเข้ามา ใบหน้าของเทียนซีเศร้าหมองหลังจากสงบลงเป็นเวลานานเขาก็มองไปที่โม่ชิงหยุนและกล่าวว่าพี่สาวชิงหยุนเข้าไปกันเถอะ โม่ชิงหยุนพยักหน้าและเดินตามเทียนซีและผู้อาวุโสธงเข้าไป เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็เดินตามเข้าไปชายชุดเขียวลังเลอยู่นานแต่ในที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานแรงล่อใจและเดินตามเข้าไป อย่างไรก็ตามเมื่อทุกคนเดินเข้ามา พวกเขาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะหนึ่ง พวกเขาเห็นว่าภายในประตูหินนั้น แท้จริงแล้วเป็นพื้นที่อากาศที่วุ่นวายและไม่มีอะไรอยู่รอบๆแม้แต่ประตูหินที่พวกเขาเพิ่งเดินเข้าไปก็ค่อยๆหายไปข้างหลังพวกเขา เมื่อประตูหินหายไปสภาพแวดล้อมก็ตกอยู่ในความโกลาหล หมอกสีเทาลอยเต็มไปในอากาศรอบๆทุกคนเหมือนกับว่าพวกเขาอยู่ในความว่างเปล่า แม้แต่พื้นดินใต้เท้าของพวกเขาก็ยังพร่ามัวไปด้วย นี่ ที่นี่อยู่ที่ไหน ชายชุดเขียวกลายเป็นหน้าซีดและเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เทียนฉีขมวดคิ้วอย่างเย็นชา ทำไมคุณถึงตื่นตระหนกในเมื่อมันเป็นโบราณวัตถุมันคงมีความลึกลับอยู่บ้าง เขาหันมามองผู้อาวุโสทงแล้วกระซิบว่า ผู้อาวุโสทงคุณเห็นเบาะแสอะไรบ้างไหม ผู้อาวุโสทงหรี่ตาลงแล้วแสงสีแดงจางๆก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขาราวกับว่าเขากำลังสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังงานรอบตัวเขา หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็พูดด้วยเสียงทุ้มลึก ความโกลาหลนี้ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นความผิดพลาดของอวกาศที่แท้จริง เราถูกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่แกนกลางของซากปรักหักพัง ความผิดพลาดของอวกาศ หญิงในชุดคลุมสีขาวขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วตอนนี้เราออกไปไม่ได้เหรอ พึงตอนนี้เธอเข้ามาแล้วทำไมต้องรีบออกไปด้วยล่ะ เทียนฉีเยาะเย้ย เนื่องจากโบราณวัตถุชิ้นนี้ถูกทิ้งไว้โดยนิกายโบราณ จะต้องมีสมบัติอยู่แน่แน่ใครก็ตามที่พบมันก่อนจะเป็นเจ้าของมัน หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็เพิกเฉยต่อคนอื่นๆ และเดินตรงไปยังส่วนลึกของความโกลาหลพร้อมกับผู้อาวุโสตงและโมชิงหยุน บทที่ 5047 สองทางเลือก เมื่อเห็นเช่นนี้หญิงในชุดคลุมสีขาวก็ผงาดถอยอย่างเย็นชา ไอ้ผู้ชายหยิ่งยโส นางหันไปหาผู้อาวุโสในชุดดำสามคนที่อยู่ข้างหลังนางแล้วพูดว่า ไปกันเถอะอย่าให้พวกเขาหนีหน้าพวกเราไป ชายในชุดสีน้ำเงินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ตามทีมของเทียนซีไป ท้ายที่สุดแล้วในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยเช่นนี้ การติดตามบุคคลที่มีความเข้มแข็งมักจะปลอดภัยกว่าการกระทำเพียงลำพัง เฉินผิงยืนอยู่ที่นั่นมองไปรอบๆ โดยที่มุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อย น่าสนใจ เขาพูดกระซิบกับตัวเองแล้วจึงทำตาม พื้นที่อันวุ่นวายนี้ดูไร้ระเบียบ แต่เฉินผิงกลับสัมผัสได้ถึงรูปแบบบางอย่างได้อย่างเลือนลาง ระดับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขานั้นเหนือกว่าผู้ฝึกฝนในระดับเดียวกันมาก และยังเฉียบคมยิ่งกว่าผู้ฝึกฝนระดับ 5 ในอาณาจักรแห่งอมตะที่กระจัดกระจายอีกด้วย ความโกลาหลอันลึกซึ้ง หลังจากเดินไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง หมอกตรงหน้าพวกเขาก็ค่อยๆเบาบางลง และมีแท่นหินแตกหักปรากฏขึ้นตรงหน้าทุกคน บนแท่นหินมีโลง ทั้งสองข้างของแท่นหินมีนักรบสองคนสวมชุดเกราะและถือดาบ อย่างไรก็ตามนักรบทั้งสองนี้เป็นเพียงประติมากรรมหิน แต่กลับดูเหมือนคนมีชีวิตมาก เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็เกิดความงุนงงและไม่ทราบว่าใครอยู่ในโลงศพ เฉินผิงก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเช่นกัน เพราะเมื่อเขาใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณตรวจสอบ เขาก็พบว่าเขาไม่สามารถตรวจพบฉากใดๆในโลงศพได้เลย และโลงศพสีแดงเลือดนี้ก็มีกลิ่นเลือดที่รุนแรง ทุกคนจึงรักษาระยะห่างจากแท่นหินที่แตกหัก อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือไม่ มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับซากปรักหักพังดังนั้นทุกคนจึงระมัดระวังมาก โมชิงหยุนเคลื่อนตัวเข้าใกล้เฉินผิงโดยสัญชาตญาณ โดยครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาซ่อนอยู่ด้านหลังเฉินผิง ภายในตัวเธอเองก็รู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยเช่นกัน และตอนนี้มีเพียงการยืนอยู่ข้างเฉินผิงเท่านั้นที่เธอจึงรู้สึกปลอดภัยเล็กน้อย เมื่อเทียนฉีเห็นฉากนี้เขาก็โกรธทันทีเพราะโม่ชิงหยุนเดินเข้ามาใกล้เฉินผิงมากเกินไป อย่างไรก็ตามต่อหน้าผู้อาวุโสตงและผู้คนของวังชูรา เทียนฉีไม่กล้าที่จะแสดงกิริยาโอ้อวด เขาทำได้เพียงระงับความโกรธและฝืนยิ้มโดยกล่าวว่า ดูเหมือนว่าอาจมีบางอย่างเป็นความลับอยู่ในโลงศพนี้ เราควรส่งคนไปสืบสวนก่อน ทุกคนต่างมองไปที่เทียนซีโดยเฉพาะผู้หญิงที่สวมชุดคลุมสีขาวซึ่งกรอกตาและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นไปตรวจดูสิ เทียนซีส่ายหัว ฉันไม่ไป หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่เฉินผิงและพูดว่า ไปดูสิ เฉินผิงตกตะลึงและถามว่า ทำไมคุณไม่ไป ฉันกลัวอันตราย เทียนซีกล่าวโดยไม่ลังเล ฉันก็กลัวอันตรายเหมือนกัน เฉินผิงรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย ถ้าเจ้าไม่ไปข้าจะตีเจ้าจนตายข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้า ระหว่างการสำรวจกับความตายเลือกอันหนึ่ง เทียนซีถาม เฮีย เฉินผิงพูดไม่ออก พี่เทียนซีเขา โมชิงหยุนต้องการขอร้องแทนเฉินผิง พี่สาวชิงหยุนอย่าพูดอย่างนั้นเขาเป็นเพียงผู้ติดตามคุณควรหยุดปกป้องเขา เทียนซีรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย เมื่อเห็นเช่นนี้โมชิงหยุนก็มองไปที่เฉินผิงอย่างช่วยไม่ได้ เฉินผิงรู้ว่าในสังคมนี้ผู้แข็งแกร่งจะล่าผู้ที่อ่อนแอกว่า และนั่นเป็นเพราะเขาเพิ่งอยู่ที่ระดับแรกของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายเท่านั้น ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวข้างๆมองไปที่เฉินผิงด้วยรอยยิ้มขี้เล่น ความแตกต่างระหว่างบุคคลระดับซานเซียนชั้นหนึ่งมาที่นี่กับการแสวงหาความตายคืออะไร ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวหัวเราะ เฉินผิงเพียงยิ้มและไม่พูดอะไรแต่เดินตรงไปที่แพลตฟอร์มหินที่แตกหัก ฉันจะไปกับคุณ เมื่อเห็นเช่นนี้โม่ชิงหยุนก็ไล่ตามเฉินผิง พี่ชิงหยุน เทียนฉีต้องการที่จะหยุดพวกเขาแต่พบว่าโมชิงหยุนได้ย้ายเข้าไปอยู่กับเฉินผิงแล้ว ใบหน้าของเทียนซีเปลี่ยนเป็นสีเขียว ตาของเขาเบิกกว้างด้วยความโกรธ และเขากัดฟันแน่น ทำไมท่านถึงไปกับฉันและถ้ามีอันตรายล่ะ เฉินผิงมองดูโม่ชิงหยุนและถาม บทที่ 5048 ไม่แข็งแกร่งขนาดนั้น หากมีอันตรายเกิดขึ้นเราจะร่วมกันเผชิญแม้ว่าจะหมายถึงความตายเราก็จะมีเพื่อนร่วมทางสู่ยมโลก โมชิงหยุนยิ้มเล็กน้อย เฉินผิงยังหัวเราะ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ที่นี่เจ้าจะไม่ตาย เฉินผิงรู้สึกสงบเพราะเขารู้ว่าเขาจะไม่ตาย เพราะเขาตายแล้วว่าจะไม่มีเรื่องราวอีกต่อไป คุณไม่ชอบผู้ชายตุ๊ดคนนั้นเหรอ เฉินผิงถาม ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าแค่มองดูมันก็ทำให้ฉันรู้สึกแย่แล้ว โมชิงหยุนพยักหน้า จากนั้นเขาก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ แต่ศาลาเทียนหยวนนั้นทรงพลังมาก เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับศาลาเทียนหยวน ฉันต้องแต่งงานกับเขา คุณเคยคิดที่จะต่อต้านบ้างไหม เฉินผิงถาม ฉันไม่มีความสามารถนั้น โมชิงหยุนส่ายหัว เมื่อฉันมีโอกาสฉันจะฆ่าไอ้ตุ๊ดนั่นแล้วเธอจะเป็นอิสระ เฉินผิงเดินตามโมชิงหยุนไปและพูดคุยไปด้วย คุณไม่คู่ควรกับเขาหรอก โมชิงหยุนกล่าว บางทีฉันอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาตอนนี้ แต่ฉันมีคนช่วยการฆ่าเขาคงเป็นเรื่องง่าย เฉินผิงยิ้มเล็กน้อยจากนั้นจึงถามจอมมารเมคาแดง รุ่นพี่ถ้าท่านฆ่าไอ้ตุ๊ดนั่นท่านก็จะฆ่าข้าหรือไม่ ร่างกายของคุณทนทานได้ไม่ต้องพูดถึงผู้ชายคนนั้นฉันสามารถฆ่าทุกคนที่นี่ได้ เจ้าปีศาจเมฆแดงกล่าว ดีแล้ว เฉินผิงยิ้ม คุณกำลังคุยกับใครอยู่ โมชิงหยุนดูสับสน เพื่อนเก่า เฉินผิงยิ้ม ทั้งสองเดินไปคุยกันไปและไม่นานก็มาถึงชานชาลาหินที่แตกหัก ในขณะนี้เฉินผิงเริ่มใช้ดาบสังหารมังกรและเริ่มตื่นตัวอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประติมากรรมนักรบทั้งสอง เขาคิดอยู่เสมอว่าประติมากรรมทั้งสองนี้อาจโจมตีเขาได้ทุกเมื่อ ดาบฆ่ามังกรในมือของเฉินผิงสั่นเล็กน้อย อาจเป็นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงอันตราย เทียนฉีซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปมองไปที่เฉินผิงและโม่ชิงหยุนอย่างเย็นชา ทั้งสองพูดคุยและหัวเราะกันและทุกสิ่งก็ดึงดูดสายตาของเขา ตอนนี้เขาหวังว่าจะฆ่าเฉินผิงได้ทันที แต่ถึงแม้จะโกรธแต่เทียนซีก็ยังคงระมัดระวัง ถ้าพวกเขาพบว่ามีสิ่งผิดปกติพวกเขาจะวิ่งหนีทันที แม้ว่าจะมีสมบัติอยู่ในซากปรักหักพัง แต่ก็มีอันตรายเช่นกัน นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆ คนถึงรู้ว่ามีซากปรักหักพังแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ออกมาสำรวจ ถ้าไม่ระวังอาจมีคนตายได้ สมบัติจะมีประโยชน์อะไรถ้าคนตายไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากซากปรักหักพังตรงหน้าพวกเขาดูแปลกประหลาดมาก ทุกคนจึงรู้สึกระมัดระวังตราบใดที่มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ พวกเขาก็จะวิ่งหนีทันทีไม่กล้าที่จะประมาทเลย เฉินผิงเดินตามโม่ชิงหยุนไปและยืนอยู่หน้าแท่นหิน ดวงตาของรูปปั้นนักรบทั้งสองกำลังมองตรงไปที่พวกเขา สิ่งนี้ทำให้หัวใจของเฉินผิงระเบิดด้วยความกลัว เดิน โมชิงหยุนดึงเฉินผิงและเดินไปที่แพลตฟอร์มหินทีละก้าว พวกเขาเดินไปอย่างช้ามาก แต่เมื่อพวกเขาเดินไปที่โลงศพทั้งสามเฉินผิงก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าดวงตาของรูปปั้นนักรบทั้งสองหันไปทางอื่นและยังคงจ้องมองที่พวกเขาอยู่ เฉินผิงส่ายหัวคิดว่าตนเห็นผิดแต่เมื่อเขาพิจารณาดูอย่างระมัดระวัง เขาก็พบว่าดวงตาของรูปปั้นนักรบทั้งสองกำลังเคลื่อนไหวจริงๆ คราวนี้เฉินผิงรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นและมือของเขาที่ถือดาบสังหารมังกรก็สั่นเล็กน้อย คุณหนูโมคุณสังเกตเห็นอะไรผิดปกติกับรูปปั้นนักรบทั้งสองตัวนี้ไหม เฉินปิงถามโมชิงหยุน เลขที่ โมชิงหยุนส่ายหัว ความสนใจของเธอมุ่งไปที่โลงศพทั้งสามแต่เธอไม่ได้สังเกตเห็นรูปปั้นนักรบ เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เนื่องจากโมชิงหยุนไม่รู้เขาจึงไม่ควรบอกเธอเพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้เธอตกใจ เฉินผิงตั้งสมาธิสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วหันความสนใจไปที่โลงศพทั้งสาม มีโลงศพสีแดงเลือดอยู่สามโลงเมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดจะเห็นเลือดไหลอยู่บนผิวโลงศพ บทที่ 5049 ไม่มีใครเห็นใจผู้ที่อ่อนแอ หรือว่าโลงศพนี้ทำด้วยเลือด เมื่อเฉินผิงมองดูใกล้ๆเขาก็ตกตะลึง โลงศพมีกลิ่นเลือดแรงมากและมีสัญลักษณ์พิเศษบางอย่างอยู่ด้วย สัญลักษณ์เหล่านั้นกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเหมือนกับใบไม้ที่ล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายในแม่น้ำ มีพลังงานลึกลับบางอย่างอยู่รอบๆโลงศพซึ่งแทรกซึมเข้าไปในโลงศพอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนว่าจะถูกดูดซับโดยสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในโลงศพ เฉินผิงและโม่ชิงหยุนมองดูโลงศพทั้งสามอย่างระมัดระวังและรู้สึกว่ามันมีความมหัศจรรย์มากเป็นพิเศษ ขณะที่ทั้งสองยืนนิ่งอยู่เทียนซีก็เริ่มรู้สึกกระสับกระส่ายเล็กน้อย เขาคิดว่าทั้งสองได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่าง แต่เขาไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างหุนหันพลันแล่น คุณไปดูสิ เทียนฉีพูดกับชายชุดสีน้ำเงิน ชายในชุดสีน้ำเงินขมวดคิ้ว ทำไมคุณไม่ไปล่ะ ถ้าเธอไม่ไปฉันจะฆ่าเธอเลือกเอาระหว่างความตายกับก้าวต่อไป เทียนฉีพูดกับชายชุดสีน้ำเงิน ใบหน้าของชายชุดเขียวเปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดอย่างมากทันที แม้ว่าเขาจะโกรธมากแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร อย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเทียนซีแม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะเทียนฉีได้ แต่ก็ยังมีผู้อาวุโสทงอยู่ฝั่งตรงข้าม และเขาไม่สามารถหลบหนีเพียงลำพังได้ หลังจากที่ลังเลอยู่นานชายชุดเขียวก็คิดได้เพียงว่าจะก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง หลังจากเดินไปสองก้าวเขาก็หันกลับมามองผู้หญิงในชุดสีขาว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะขอความช่วยเหลือ แต่หญิงสาวในชุดคลุมสีขาวดูเหมือนจะไม่เห็นมัน ในสังคมนี้ไม่มีใครเห็นใจผู้ที่อ่อนแอกว่า หากคุณต้องการได้รับการเคารพไม่มีวิธีอื่นใดอีกแล้วนอกจากต้องแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นทางออกเดียว ชายชุดเขียวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินช้าๆไปหาเฉินผิงและคนอื่นๆ ในขณะนี้เฉินผิงและโม่ชิงหยุนยังคงจมอยู่ในโลงศพทั้งสามและไม่สังเกตเห็นชายในชุดสีเขียวเลย แม้ว่าเฉินผิงและเพื่อนของเขาจะผ่านไปแล้ว แต่ชายในชุดสีเขียวยังคงระมัดระวังมาก เมื่อชายชุดเขียวเดินไปที่ด้านหน้าของแท่นหิน เขาก็ไม่ได้ที่จะมองไปที่รูปปั้นนักรบที่อยู่ทั้งสองข้าง ในขณะนี้ดวงตาของรูปปั้นนักรบดูเหมือนจะกำลังจ้องมองไปที่เฉินผิงและโมชิงหยุน ชายชุดสีเขียวมองดูและก้าวขึ้นบันได แต่ทันทีที่เขาก้าวขึ้นไปบนบันได ก็มีลมพัดกระโชกเข้ามาทันทีชายชุดสีน้ำเงินตกใจและรีบฟันดาบเพื่อป้องกันมัน ในขณะนี้รูปปั้นนักรบทั้งสองดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา และพวกเขาก็ฟันดาบทั้งสองไปที่เขาพร้อมกัน บูม ทันใดนั้นชายชุดสีเขียวก็ถูกกระแทกกระเด็นและล้มลงอย่างหนักที่เท้าของเทียนซีและคนอื่นๆ มีดในมือของชายชุดเขียวแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และแขนทั้งแขนของเขาห้อยลงอย่างอ่อนแรง ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวชายชุดน้ำเงินก็พิการ อาวุธหายไปแขนหัก ทุกคนตกใจมาก แม้แต่เฉินผิงและโมชิงหยุนยังอดไม่ได้ที่จะหันศีรษะและหันกลับไปมอง เมื่อเฉินผิงเห็นว่าเป็นรูปปั้นนักรบทั้งสองที่เคลื่อนไหว สีหน้าของเขาเคร่งขรึมอย่างยิ่ง เขาคิดมานานแล้วว่ามีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับรูปปั้นนักรบทั้งสองตัวนี้ ชายชุดเขียวคือผู้ฝึกฝนระดับ 5 ในอาณาจักรแห่งความยากลำบาก แล้วเขาจะพิการได้อย่างไรด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว พลังของรูปปั้นนักรบทั้งสองนี้น่าเหลือเชื่อ เฉินผิงเริ่มตื่นตัวพร้อมกับถือดาบฆ่ามังกรในมือ ส่วนโม่ชิงหยุนไม่กล้าที่จะประมาท เธอไม่เคยคาดคิดว่ารูปปั้นนักรบทั้งสองนี้จะโจมตีได้จริง อย่างไรก็ตามเฉินผิงและโม่ชิงหยุนรออยู่เป็นเวลานาน แต่รูปปั้นนักรบทั้งสองเพียงแค่จ้องมองที่พวกเขาและไม่ได้โจมตี ชายชุดสีเขียวยืนขึ้นช้าๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เขาสับสนมากเขายังเดินตามรอยของเฉินผิงด้วย เหตุใดเฉินผิงและคนอื่นๆถึงสบายดีแต่เขากลับถูกโจมตี เทียนซีและคนอื่นๆก็สับสนเช่นกันพวกเขาไม่สามารถเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้อาวุโสทงคุณรู้ไหมว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้น เทียนซีถาม ผู้อาวุโสธงส่ายหัว ไม่มีการจัดทัพบนรูปปั้นทั้งสองตัวนั้น แถมยังถูกควบคุมอีกต่างหากทำไมพวกมันถึงโจมตีขึ้นมาอย่างกระทันหัน ฉันไม่เข้าใจ บทที่ 5050 คุณไม่หล่อเท่าฉันหรอก ทำไมคุณถึงโจมตีฉันแต่เพียงคนเดียว ไม่โจมตีอีกสองคนล่ะ ชายชุดเขียวถามด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย ฉันไม่ชอบคุณเลย หญิงในชุดคลุมสีขาวกล่าวพร้อมกับยิ้มเย็น คุณ ชายชุดเขียวโกรธมาก แต่เขาไม่กล้าทำอะไรกับผู้หญิงชุดขาวเลย คู่ต่อสู้มาจากพระราชวังชูราและความแข็งแกร่งของเขาอาจจะสูงกว่าเขา ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้เลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นภายหลังเขาจะหลบหนีได้ยาก บางทีอาจเป็นเพราะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทำไมคุณไม่ลองดูล่ะ เทียนฉีพูดกับผู้หญิงในชุดคลุมสีขาว เมื่อกี้เฉินผิงอยู่กับโม่ชิงหยุน และโม่ชิงหยุนก็เป็นผู้หญิงดังนั้นรูปปั้นนักรบจึงไม่ได้โจมตี ตอนนี้มีเพียงผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวเท่านั้นที่เป็นผู้หญิง ดังนั้นเทียนซีจึงขอให้เธอลองดู ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูสิสองรูปปั้นนี้คงไม่โจมตีคุณหรอก คุณไม่ใช่ผู้หญิงครึ่งคนครึ่งสัตว์หรอกเหรอ หญิงในชุดคลุมสีขาวหัวเราะเยาะ คุณ ใบหน้าของเทียนซีก็แดงด้วยความโกรธทันที เขาเกลียดที่สุดเมื่อคนพูดว่าเขาดูเหมือนผู้หญิง แม้ว่าเขาจะแต่งตัวเหมือนผู้หญิงทุกวัน แต่เขาไม่อนุญาตให้คนอื่นพูดเช่นนั้น บางทีอัจฉริยะในนิกายเหล่านี้อาจจะมีจิตใจที่ผิดปกติบางอย่าง เป็นเพราะผู้หญิงเหรอ เราแค่ต้องปล่อยให้สองคนนั้นกลับไป แล้วให้เด็กชั้นประถมจากอาณาจักรซานเซียนไปที่นั่นคนเดียว แล้วเราจะรู้ใช่ไหม หญิงในชุดคลุมสีขาวยิ้มจางๆ เมื่อเทียนฉีได้ยินเช่นนี้เขาก็พูดกับเฉินผิงและโม่ชิงหยุนทันที พี่สาวชิงหยุนพวกเจ้าทั้งสองควรกลับมา โม่ชิงหยุนไม่พูดอะไรและยังคงนิ่งอยู่ เฉินผิงมองเทียนซีและถามว่า คุณอยากทำอะไร ฉันแค่เป็นห่วงว่าพวกคุณสองคนจะได้รับบาดเจ็บ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณแต่ถ้าพวกคุณสองคนไม่กลับมาฉันจะโกรธ ฉันคิดว่าคุณควรจะรู้ถึงผลที่ตามมาจากความโกรธของฉัน เทียนฉีขู่เฉินผิงและโมชิงหยุน โมชิงหยุนรู้สึกกลัวเล็กน้อยและดึงมุมเสื้อผ้าของเฉินผิงเบาๆ ภาพที่เทียนฉีฆ่าใครบางคนเมื่อสักครู่ยังคงอยู่ในใจของโมชิงหยุน อย่ากลัวพวกเราจะกลับ เฉินผิงปลอบใจโมชิงหยุน จากนั้นทั้งสองก็เดินกลับไป เมื่อเห็นชายทั้งสองคนกลับมาดวงตาของเทียนซีก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า และเขาต้องการฆ่าเฉินผิงด้วยมือเดียวจริงๆ แต่ตอนนี้เฉินผิงก็ยังมีประโยชน์อยู่ ดังนั้นเราจึงต้องใช้เฉินผิงเป็นหนูทดลอง คุณกำลังเดินกลับไป เทียนซีพูดกับเฉินผิง ไอ้เวรแกกำลังรังแกฉัน เฉินผิงรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ตายหรือกลับมาคุณเลือกเอง เทียนฉีขู่เฉินผิง เฉินผิงจ้องมองเขาอย่างเย็นชาในขณะนี้ในใจของเฉินผิงเทียนซีผู้นี้ถูกตัดสินประหารชีวิต ไม่ช้าก็เร็วเขาจะหาโอกาสฆ่าผู้ชายคนนี้ให้ได้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมและเฉินผิงไม่สามารถหันกลับมาต่อต้านเขาได้ เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆและวางแผนที่จะกลับ ฉันจะไปกับคุณ เมื่อเห็นเช่นนี้ โมชิงหยุนก็กำลังจะไปกลับพร้อมกับเฉินผิงอีกครั้ง แต่เทียนฉีคว้าตัวเขาไว้และพูดว่า ปล่อยเขาไปคนเดียวเถอะ อย่ากังวลฉันจะไม่เป็นไร เฉินผิงยิ้มให้โมชิงหยุน จากนั้นก็เดินไปที่แพลตฟอร์มหินอีกครั้ง แต่คราวนี้สายตาของเฉินผิงกลับจ้องไปที่รูปปั้นทั้งสองเสมอ เมื่อใดก็ตามที่รูปปั้นทั้งสองนี้ปรากฏขึ้น เขาต้องหลบอย่างรวดเร็ว แม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับ 5 ในอาณาจักรแห่งอมตะที่กระจัดกระจายก็ไม่สามารถทนต่อการโจมตีเพียงครั้งเดียว ดังนั้นเฉินผิงจึงไม่กล้าที่จะลอง เฉินผิงเดินขึ้นไปบนแพลตฟอร์มหินอย่างสั่นเทิ้ม รูปปั้นทั้งสองไม่ได้โจมตีเขาเลย นอกจากจะมองตามและจ้องมองเขาเท่านั้น ฮะ เทียนซีขมวดคิ้วเล็กน้อย คนอื่นๆก็สับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเกี่ยวของกับการที่คอนะเป็นผู้หญิง หรือเปล่า ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวกล่าว ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมพวกเขาถึงมาทำร้ายฉันคนเดียว ชายชุดเขียวเกือบจะล้มลงในตอนนี้ บางทีอาจเป็นเพราะฉันหล่อกว่าคุณ ก็ไม่เป็นไร เฉินผิงยืนบนแท่นสูงและพูดด้วยรอยยิ้ม ในเวลานี้เฉินผิงได้ผ่อนคลายความระมัดระวังของเขาลงมาก บ้าเอ้ยฉันหล่อกว่าคุณเยอะเลย ชายชุดสีเขียวโกรธมาก